เป็นด้วยอร่อยอร่อยบ่
อืม นี่อะไรเกลือเพชร
เฮ็ดไปนี้ด้วยเฮ็ดไปกินมื้อนี้ เฮ็ดไปกินมื้อนี้
ตำตำตำมุ่งกับโทษ
เสียบด้วยอีแล่หมดเลย แนวทางกินข้าวทางนั้นเยอะข้าวแห้งเลย ตำมักโทกกับปิ้งปลา
ไรบ้า ตำมาคิด
ปลาไปการมาขึ้น
เก็บไปนอกมาคิดเขาไหม
เสื้อประมาณนี้ เสื้อมันละเกิดเป็นโน่ทอกกระเทียม เฮ็ด
ตกเลยไหม เอ้า
มีเข้มกับจางสองอย่างนี่เลยเนาะ
เลอะนะขาวๆนั่นนะ
มะนาวมันไม่มีน้ำมะนาวหน่อยใหญ่เลยสิ
เบิ้งเถอะเบิ้งบ่มีน้ำเถอะเบิ้ง อืม เถอะเบิ้งบ่มีน้ำนะ ขี้มือล้น
ขี้มือกินหมูนู พอแล้วสองคนนะ
และเราแน่
ๆจนมึงแซ่บเลย
เจอเลย
ไปเลยไปเลยตาดิ
มันกินเหมือนดามีห้า
เป็น
คนคน
มันส้ม
<laughs> สมพอติมุน กินมันตายไม่เห็น
แล่เพิ่มไปกิน
อีพ่อสมว่าตำหุ่งเสริมมะนาวน้อยใหญ่สำนี้เสริมเม็ดน้อยไปนิด
นั่นแหละแต่เฮ็ดอัน
เอาโทษซะบัด
ให้ดูว่า ลืมไป
น้ำตาลเนาะนะ
น้ำตาลติบัน
นี่น้ำตาลแล้วกัน
เรื่องน้ำตาลก็เป็นติบัน สิบด้วยตำโทษ ปิ้งปลา
ยิงตาไปการขึ้นได้เท่านี้ละคนชี้คะแนน
การป่าขึ้นเดินแจ้งพดไม่เห็นป่า
ชี้คะแนน
เดินแจ้งเดือดโอ้ขังคอเกิน
เชเบ็ดก็ได้สองตนปลาคอน้อยกับปลาเสริม ปลาเสริมก็น้อยอะไรมุน
มื้อนี้สอบเบ็ดไม่ได้โตมื้อนี้เนาะ ยำเบ็ดมื้อซ้อมไม่ได้โต
ฟ้านะหำกัน
เมื่อน้องเพื่อสิกัน
เพื่อนมึงดูหำฟ้านะเป็นการ
เป็นเลือดแสงไว
จะแซ่บสำนันบัดเดย
อืม มันจะแซ่บตัวนั้นดิ
โอ้ ลืมน้ำโทษมุน
เออ
โอ้แต่ลืมแต่หึงละ
นี่ตำโทษเฮงแล้ว ตำโทษมันหมุนก้น น้ำจะมีฟงกระเจกระเจะเนาะ เด็ดซอยในมุน
เจ๊ใช่
มา
ไม่ใช่ได้ดิ
อืม
จับจับเป็นจับมะนาว
โอ้โคตรเข้ม
เข้มติ
อืมเบื้องขึ้นหมดฮะ
ประเด็นยามนั้นติมุนเด็ดสั้นๆมุน
มีขาโซ่ขาโซ่
อืม เราเคยตามโทษติมุน
ติงติงเด็ดพอติงซ้ำนี้แต่ละอัน
นี่ดูจะปัส
<laughs> เป็นไปซอยปึกด้วยก่อนซะ เป็นไปซอยเซฟด้วยก่อน
พี่แซ่บจะเปิดมัน โอ้ยสิลาวร้อยจะเปิด
มา นะ
ใกล้กันเทงมัน
อะไร เดี๋ยวเปลี่ยนให้กัน
ตอดโกยปั๊บปั๊บตอนคนมาตึงน้ำ
มันก็มันก็ให้
วัดเธอ
เราสุ่มหาเรื่องมันเกิดของเราแต่ละวัน
อย่าลืมเกลือใกล้เลยนะ
เริ่มก่อน
ไฟไหม้ปิ้งปลาแล้วอันนี้เพิ่งตุกด้วยตามโทษ
เล่นเล่นเล่น ดังเข้ามา
มันจะโดน
ตามบัน จะคอยได้ฟองตาเด้อ
ดังมากเลย มันเป็นมาตนา แล้วเก็บไปตากตัว ดอกไอ้นี่ตัวปลาไปทางเก็บเพื่อน
เลยเก็บ เลยเก็บ มันเห็นในตาค่ะ
อย่าเข้าเตมอน
เยอะเลย
เยอะเยอะเลย
ได้ยินหอมตำโทษไป ยิ้มไรอักแล้วเนาะ
ปึ๊บมาเลย
ไม่เห็นโทษเลยติเลย
จำลือ กำลังบางครั้งเอาเงิน
อยู่นั่นก็ไม่โต
ตามตามจังไรแหละ ปิ้งปลา
คือว่าเอา เอานั้นนะปะ
เอาวิ่งปลาเอาปะเอาวิ่งปลาเอาปะกับว่านะ
เดี๋ยวจานมันเสิร์ฟปิ้งปลาสุกแล้ว ไปฆ่าบอลเลอร์นี่
อ้าว
พอได้พอแล้ว ขึ้นพอแล้ว เนี่ย
ปลาได้
ติงเงินพอเขาง่ายขึ้นติงยิง
น้ำเป็น
ติงยิงรัน
เจ็บกุ้น
เด็ก ติงยิงรันไรก็ลองช่วยนะ
กระดังจุยมันกบติมุน
ซ้ำนะเห็น
มุน มันกบติกระดังจุย
ไปก็จะแม่น
โอ้เนาะ
เห็นตัวเดียวนั่นนะ
ปิ้งปลาฮ้อนหรือตำมาโทแซ่บๆยามมื้อเช้า
เห็นตัวอย่างแม่
เงินครับ เป็นสักปุ่น
มันแรงแล้ว
ทางนี้นะ
ปิ้งสวิงมันแรง
ฟาดอะไรเก่ง
เด็ดผุดอ๋อจะดีนะเพื่อเด็ดอัน
ฟังหน้าท่านฟังหน้าท่านจะได้
มันติดตี
ซื้อไปเถอะเน่าน้องพายแต่ว่าที่
ฮะ เพื่ออะไรวะ
อย่างเป็นเขาโตเขาโต
โอเคใส่กระโตะ
อืม
สกัดตกกระโตะฮานพ่อจะด้วย
มา
จะเลยด้วยเบิ่งดู
ชิมบ่
ฮะ
อะไรฮะตับกบกบ
ล้างมือได้
ล้างมือท่าล้างมือท่า โทรมาตาแกงเห็ดเลยล่ะ
กระทำส้มนี่
โอเคแล้ววะซิมลงบ่
ไล่เจมุนชิมุนเจมุน เจมุน
เป็นด้วยอร่อยอร่อยบ่
อืม นี่อะไรเกลือเพชร อะไรส่วนสองร้อยพอดี
เผ็ดพอดบ่ เอาบ่แกงเห็ดบ่
แมว
อ่ะโอเค
ทุบมันตก
ยับไปพุ่นเหยาไปพุ่น
เลย
เหยามันแปลนพุ่น
ทุบมันตก
เอาแพ้ติดกับเขา
เอาเม็ดทองทิพย์
เออ มีนักเบลเลอร์แล้วมันเนี่ยเต็มเบลเลอร์สิ่ง <laughs> มีนักเบลเลอร์สิ่งแอ่นี่เอาที่แกเห็นนี่ มีกี่ที่แกเห็นจู
กิน
เตะเพิ่มนาว
เตะ
มาเด้อมาเด้อกระตำมักทั่วเด้อแซ่บ อิงปลาตำมักทั่ว
ชิมกัน
หมดหมดหมด
ชิเข้าในด้าน
หมด
ชิ
อืม
มันตึก มันยังตึกบิน
คักในการตาขึ้นนี่เจ๊
ฮักพอไปเลย
เป็นเด้อนอนรับทั้งคืนเลย
เราจะคักอะไรนะ
อืมครับเว้ย
เบอร์เข้าที่ผม นะคะดำ
ฮะ
ครับ ครับ
อืม มีครับ
แล้วมน
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยจากโป
ฮะ
เฮ้ยจากโป
คือปั๊บบังซิบเลย
เต็มสิบเฮ้ยจากสิบ
ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด
เราอ่านเส้นจางเหรอ เข้ม
เข้มปลานะ
กินกับ
เดี๋ยว
จะคืออะไร
ปิ้งปลามาขึ้นลั่นมาเกิดเลย
เริ่มทุกเกลือแล้ว
อืม
อืม เข้มข้น
เพราะจะเพราะจะป่าไม่เข้มกินบะคอ เก็บเนาะ เข้มเลย อืม
พูดเสียงเล่นห้อง อินอินอินอยู่
อืม อืม เป็น ซื้อปลาซื้อมาปล่อย ซื้อให้มาปล่อย
มันก็กินปลาน้อยมาเลย
ก็ตายมั้ย
มันกินปลาน้อย
ปลาธรรมชาตินะ
อืม
ไม่กินเลย
ปลาดุกปลาเผือกกินไหมสำนีมันยัง ง่ายกว่านี่กินเนาะ กินน้องไก่น้อยป่ะ เป็นน้อยลงกิน
ตับตับเลย
อืม เอาเป็นน้องมาสู้เหรอ
โอเคมุน
โอเคคลิปนี้จบเท่านี้พอ
โอเค
ถ้าก็ได้ติดตามนี้นะ